สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภครับ วันนี้มาพบกับเหรียญอีกหนึ่งรุ่นของ หลวงปู่บุญมาและเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณเหรียญจำปีรุ่นรวยโชคลาภหนึ่งหกแปดครับนี่มาดูใบรายการกันสักหน่อย นี่ครับ รวยโชคลาภหนึ่งหกแปดใบรายการนะครับก็จะมีนี่ครับ กี่รายโอ้โหรายการเยอะจังเนี่ย โอ้โหแปดสิบหกรายการเลยนะ นะครับก็จะมีเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินรายการที่หนึ่งถึงรายการที่ห้า หนึ่งลังการันตีเนื้อเงินห้าเหรียญเงินหน้ากากทองคำหนึ่งนะครับแล้วก็มีเนื้อนวะนะครับนวะหน้ากากเงินแล้วก็มีอาบาก้าซาตินอาบาก้าคุยพื้น นะครับมีทองทิพย์ ทองทิพย์พ่นทรายทองทิพย์แล้วก็ทองทิพย์ซาตินนะครับ แล้วก็จะมีเนื้ออะไรเนี่ย เนื้อกะไหลเงินนะครับ กะไหลทองอาบเงินพ่นทรายอาบทองพ่นทราย สาม เค องค์เงินเอ้ย สอง เค องค์เงิน สาม เค นะครับแล้วก็มี super black แล้วก็ black โลเนียมครับมาดูเหรียญจริงกันเลยโอ้โหแปดสิบกว่ารายการที่ว่ารายการลุ้นเนี่ยไม่ซ้ำแน่นอนมาดูความสวยของเหรียญมาดูกล่องก่อนกล่องเป็นกล่องสีขาวรายการลุ้นเนื้อเป็นอย่างเงี้ยครับเขียนว่าเหรียญจำปีรุ่นรวยโชคลาภหนึ่งหกแปดหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมสำนักสงฆ์เขาแก้วทองจังหวัดปราจีนบุรีครับมามาดูกันกับเหรียญจริงวันนี้มีเนื้อเงินไม่ดูถึงสามรายการครับ องค์แรกครับ <coughs> โอ้โห โอ้โหองค์แรกสวยนะ <laughs> เป็นเนื้อเงินครับลงยาแดงโอ้โหผมยังไม่ดูชัดเหมือนกันนะ โอ้โห รายการที่สองโอ้โหรายการที่สองเลขสองอีกต่างหาก ต่อโค้ดบอใบไม้หลวงปู่บุญมานะครับต่อโค้ดงองูด้านบนหรือเปล่าดูหน่อย นี่โค้ดงองูด้านบนนะครับข้างหลังเป็นหน้าเทพนะเอ๊ะข้างหลังเป็นหน้าเทพข้างหน้าเป็นหน้ายักษ์นะครับโอ้โหอย่างนี้ด้วยเนาะ สวยอ่ะเฮ้ยสวยเฮ้ย <laughs> โอ้โหหลวงปู่บุญมาท้าวเวสรุ่นนี้ทีมงานสร้างก็เป็นทีมงานคนทำพระนะครับนี่ ขนาดความกว้างอยู่ที่ สองจุดหก นะครับ ความยาวอยู่ที่เท่าไหร่นี่ ความยาวอยู่ที่ สี่จุดสอง เส้นนะครับ มาดูหน่อยนี่ครับเหรียญนี้นะครับ โอ้โหเนื้อเงินลงยาแดง สวยใช้ได้ข้างล่างเขียนว่าท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ข้างหลังข้างหลังก็เป็นหน้า ก็เขียนว่าท้าวเวสสุวรรณโนแล้วก็มียันมีต่อโค้ดต่อโค้ดหลายจุดสามจุดต่อเนื้อเงินด้วยนะครับ ปีสองห้าหกห้ามาต่อไปเป็นเนื้อเงินยาเขียวโอ้โห โอ้โหนี่ครับเนื้อเงินยาเขียวนะครับเนื้อเงินลงยาเขียว อันนี้หมายเลขหกสองต่อโค้ดเหมือนกันงองูก็ตอกอยู่ด้านบนนะครับ สำหรับเนื้อเงิน สำหรับเนื้อเงินก็ตอกอยู่ด้านบนนะครับนี่หน้าเทพหน้านี้นะครับต่อไปครับเป็นเนื้อเงินลงยาน้ำเงิน ออกมาหลวงพ่อออกโอ้หลวงพ่อออกอ่ะได้ดูเหรียญจริงเหรียญนี้เลย นะครับอันนี้เป็นลงยาน้ำเงินนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าหลังหน้าเทพชัดๆไปเลยนะครับนี่ โอ้แต่ลงยาแดงสวยสุดเลยครับลงยาสวยเลยลงยาแดงนะครับ ข้างหลังเป็นหน้าเทพต่อโค้ดงองูอย่างเงี้ยนะครับต่อโค้ดเหมือนกัน อันนี้หมายเลขเก้าสองนี่คือหน้าเทพนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้าซาติน เนื้ออัปปาก้าซาตินนี่ครับเนื้ออัปปาก้าซาตินมีนี่ลงยาแดงลงยาเขียวลงยาท้าวเวสด้วย นะครับอันนี้ลงยาเขียวก่อนโอ้โห ลงยาเขียวสวยทุกเหรียญเลยนะแล้วผมขอมีอะไรฉีกได้ไหมเนี่ย โอ้โหออกไหมเนี่ยถ้าออกอยากเอาให้ดูนะครับอยากให้ดู ไม่ออกด้วย อ่ะออกละ อยากให้ดูเหรียญจริงนะครับอยากให้ดูเหรียญจริงหน่อยว่ามันสวยนะครับพอดีผมไม่ได้เตรียมเลย กรรไกรผมก็ไม่มีอ่ะ โอ้จะให้ดูเหรียญจริงครับเนี่ยปากกานี่ต่อโค้ดใบไม้เหมือนกันนะครับ หมายเลขห้าหกเนี่ยปากกาซาตินนะครับ อันนี้ปากกาซาตินลงยาแดงนี่ครับลงยาแดงนะครับ นี่หมายเลขห้าเก้าโอ้โหหมายเลขน้อยหลักหมดเลยต่อไปก็เป็นอันนี้เป็นทองทิพย์พ่นทรายนะ ที่ดูไปรายการเป็นทองทิพย์พ่นทรายนะครับ เป็นทองทิพย์พ่นทราย ทองทิพย์พ่นทรายต่อโค้ดเหมือนกันนะครับต่อไปเป็นทองทิพย์ซาตินครับ ทองทิพย์ซาตินลงยาแดงนี่ นี่โอ้โหนี่หน้าเทพเริ่มชัดแล้วไหมครับหน้าเทพเริ่มชัดแล้วนะครับนี่ทองทิพย์ซาตินลงยาแดงนะครับข้างล่างก็เป็นราหูนะครับต่อไปเป็นอาบเงินอาบเงินอาบเงินนี่ครับ นี่อาบเงินอาบเงินพ่นทรายนะครับลงยาแดงนี่นี่คืออาบเงินพ่นทรายลงยาแดง แล้วก็เป็นอาบทอง พ่นทรายลงยาน้ำเงินนะครับนี่ อาบทองพ่นทรายลงยาน้ำเงินและสุดท้ายก็เป็น super black หน้ากากทองทิพย์ครับ นี่ super black นะครับหน้ากากทองทิพย์ นี่ครับต่อโค้ดเหมือนกันหมดเลยนะครับมา รุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับกับรุ่นเหรียญ หลวงปู่บุญมาโชติธัมโมท้าวเวสสุวรรณเหรียญจำปีนะครับรุ่นรวยโชคลาภหนึ่งหกแปดนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ